เนื้อน้องลายครับลายไปทำต้นแซ่บเนื้อน้องลายลายไปไหนลายก็ลายวีดีโอนะโอเคไหมโอเคโอเคสวยๆพี่น้องสวยไหมอ้สีย่อมอ่ะันนี้มันคืออะไรพี่น้องเนื้อน้องลายครับเนื้อน้องลายเนื้องัวงูเนื้อน้องลายเนาะ

dari mana ya dari mana ya nommin kasih pak semo ah en popo dia oh julepis bah oh oh

กี่นาทีแล้วโซนสองนาทีแล้วนะโอ้ยเนี่ยนะติดตามรอฮะฝากคนไลค์กดติดตามด้วยนะครับโอเคโอ้